สบายดีเอฟีมาเบิง่งเด็กๆเขาสะป่ากันขี่รถมาแคมทางจือ๊อเขาสะป,ป่าโอ้มีแต่ป่าเขาป่านั้นเนาะป่าเขาลอกป่าก้างเนาะก้างน้อยเนาะนี่หลาด้วยเนีดยเขากำลังสะบุ๋มีอย่างเลยได้เอาสองมือกับเกือบได้ยังน้อยนึงกับเมื่อส์แะ เอสเอสเสือไปเลยเอย่างแต่ตามบัวก็ตามนองทำไมทีนี้จะแบบนี้หละตอนยังน้อยเลาะสะป่ามาซื้อเขาเข้มทางสะป่าก็เลยลงมาถ่ายดึงเฮียนอยู่ใส่เจ้าเฮียนอยู่ลูก อยู่นี่เดชสขาแยกลห้องอย่างปอหนึกับปอสองปหนึ่งกับปอสองบะกฮอสปอห้าเจ้าเที่ยวไปนะเลยคี่รถไปพ้าไปก็ไปใชเจ้าหาขี่รถจักไปเฮียนอยู่ระหกห้องอย่างปีนี้มสองปอขี่รจักได้ละโอ้เด็ดเด็ดเด ผูนี้มูเจ้าบนน้องจ้าอันนี้นี่ยเฮียนอยืนหล่นี้เนาะเออได้เลยเฮ้ยตกซ้ำเอามาโฮมไว้เอามาโฮมไว้เออได้เลยลืมไปเลยอ่ะ เดี๋ดีก็ลองทีลงน้องใหญ่ก็น้อยนเจ้าขี้รถจักครับาวรถจักได้ลรอเก่งด้วนั่นสิเที่ยวไปตอนบ่ายแล้วลูกเฮียลำมากินข้าวอยู่พุ้นมีเพื่อนพี่น้องปะเออยไม่เคยไม่แผ่เคยจ้ะไอ้ลำพนไอ้ลำนเอ้ยกินข้าวแล้วล่ะตอนแรกจะออกมาเนาะ เอาซะบันอ้า้จะนวาแกแห้ง no ่ะเห็นปายังบันนี่มันมาทั้งมือเจ้าพี่เด้ดเดๆเด้ดเด็เดเดเดดฮะเออ ได้ไล่ได้เอฟซีเขาเชาปป่าซาปลากัน <c oughs> จะได้น้ำมันเออลั้นเขามาเลยเนี่ยจะได้น้ำมันกับคับคืนมาเอาซะเบื้องทางนั้นคืนยังบระเทแล้วมาเบืองป่าเขาดิ <c oughs> <c oughs> โอ้ยป่าตัวนี้มันคือไปไกลแท้ <c oughs> มีเ,เมบ็ดอีกด้เอาเบ็ดมาซิดไหนบอกซิดเบ็ดอยู่คลองอยู่ห้วยใหญ่ได้ดลูดเขาว่ามีแต่ปลาก้ากับป่านิ่งเขาว่า เออแกงฮะได้บ่พอได้นไดเอาอาาาานา<อ>เนะเอาเนื้อยยังเนื้องเงียมืนบ่ที่เดือนเออเหลื่อมเออเพชรเหลื่อมได้ที่ละตัวนี้นี่นี่นี่นนอเออเรียบร้อยก็หลายตัวเติบนี่นะหลายหลายยังได้ไหนพีงน้อยนึงนี่หมดนั่นก็เป็นนั้นเก็บซีเขาจะดูดเกี่ยมปลูกอันนั้นอะไร เกี่ยผู้มังท่วมังแตงซามาพีการอินเทนเขาเจ้าผู้มังท่วมังแตงเค okay, บายบายจะเอฟซีเอาคลิปสัน้นๆคลิปนี้ก็นอนมึงบรรยากาศเราจะเข้าไปบ้านในดิ้เจอเด็กน้อยเขาซะป่าก็เลยมาจอดรถบึง่งเขาซะอาปาก่อนครับบรรยากาศเจ้าเก่าสมัยยังน้อยะฮะได้อีกแหละ โอเคบายบเอฟซี okay, bye, แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ